บ่ตัดได้แล้วก็เหาะถึงได้แล้ว
นะกระดูกข้าง
เอานี่เป็นแถวอยู่
นี่ ชิ้นหมูทุกคน
100,000 ก็คุ้มค่าอยู่ได้เนาะ
หลายอยู่ได้
หลายอยู่ได้หรอก
ตัดกันอยู่สอง
สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกท่านที่กำลังตามมาครับส้มสบายดียามเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆมื้อนี้ก็จะสอนกับวิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากินทั้งเลยเพราะว่ามื้อนี้อาหารเกิดตั้งแต่เช้าๆทุกคนเขาเจ้าล้มหมูหนึ่งตัวสอนว่าสิเอาซอยเขาเจ้าพูดหนึ่งนะทุกคนพูดละแสนเป็นเงินไทยน่าจะประมาณ100 กว่าแล้วทุกคน วันนี้มาแบบแปลกๆทุกคนเป็นฝีแล้วทุกคนนะน่าเจ็บข้างก็คือผมทุกคนเลยโอ้ช่วงนี้ส่วนนะไม่ได้มืออยู่ดีทุกคนอย่าเป็นหันอย่าเป็นนี่ ฟรีนี่ถือว่าเป็นตลอดเลยปีนี้อะจักมันเป็นย้อนอย่างเนาะทุกคน ไปเดี๋ยวติดตามนะคะส่วนไปเบิ่งเดี๋ยวว่าเขาเจ้าสีเฮ็ดจะพูดหมูมื้อนี้ทุกคนมื้อนี้บีว่าลายอย่าห่างเพราะว่าเจ็บปะทุกคนนะไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเดี๋ยวเนาะทุกคนเขาล้มข้างอันเฮิรนจะสอนนี่ทุกคนเลย นี่ป้าเคาะไก่อีเมกะ ล้มตูมทุกคนเลย เคาะไก่ไก่ก็ตายเมื่อละมีไก่ทุกคนเหลือ4-5 โตว โอ้เขาเจ้ากำลังจี้อยู่เนาะ ไก่ตายภาคปีนี้ทุกคนเอ้ยตายภาคแล้วก็เคาะมันก็ว่ำพร้อม ลมมาช่วงกันฝนลิ้นนั่นละโอ้ลุงเอ๊ะจะพูดลุง เอ๊ะสิพูด โตเท่าไรจะซื้อหมูนะ
ตัวละล้าน
โตลานโหได้กำไรดีบ่ลุง
พูดกำไรดี
<laughs> แม่นบ่โตละล้านนะลุงแม่นขี้โตน่ะ จีแล้วแล้วทุกคน เนาะได้กินโหมันเด้ นี่เดี๋ยวสิได้แบ่งพูด ซอยๆแล้วก็แบ่งพูดทุกคน ตอนนี้เขากับเจ้ากำลังซอยทุกคนเลยนี่ บาด เอ็ดสิพูด
พูดโจ๊กมันกินมา
เสื้อผ้านะครับ
เปิงช่ำเลิก เบิ่งแด้น่ะกินนังแล้วเราไปขึ้นไปเลยนางลิ้นที่แมว
โอ้ได้กินพะนะ
มาแล้วตัวนี้หน่อย
ตอนนี้กำลังซอยทุกคนซอยแล้วยังแบ่งพูด ยาลามก็มา
สวัสดี
อาจจะพูด
เอาโชค
โอ้อะไรแท้
นี่นะเอาไทยละวันไปดำอี
แล้วแล้วบ่
น่าจะเหลวมัน
โอ้แล้วไว้หรือตัวยังไม่ต้องอยู่
บ่ละน้อยบ่ละสิเปอ
อันนี้เอาพูดเดียวได้ดีเลย
นี่ไม่ได้หาเงิน
เฮาก็ลุกแล้วเฮาผม
โอ้ลุกลุกยา เดี๋ยวไปก็ไป
มันมีบุรินและคนหน่อยคือเตงนะเฮือนตะลองนี่ ได้เงินมาแล้วแล้วเฮือนตะลองนี่เตงมานอนมีรับไปอีกเม็ด
ตะลอกตายแล้วว่าตะลอก
รับสบายเตง
ตายแล้วตะลอกมันน่ะ
ไปส่งคืนเขาเม็ดคักแต่ลุงเอ้ยตายแล้วไปมือกินงอนะคนมันน่ะกระโปรงคนน้อยๆนี่ลุงเป็นใจเก่งขนาดนั้น
แม่นั่นเป็นว่า
ลกปกกี่เรามาสู่เมในบ้านฮะก็มาบางปีนี้เนาะ ฟาดใส่เอาใส่เอา รถจึงว่าเสีย
หลานแม่กูได้นาย
พักเลยแล้วปั่นพูดบัดนี้ทุกคนเอ้ย ปั่นเอ็ด 10 พูด
โย อย่าหมูจักน้ำหนัก
หมูน้อย นี่หมูเป็นไง
ไปละห้าบ่ปุ๊บ ไปละห้า เอา
ปาดละ
ได้ที่หมูนะ กระดูกข้างน้อยจังนี้
ตัดได้ ได้แล้วก็เหาะถึงได้แล้ว
ฮะ กระดูกข้างพุ้น
เอานี่เป็นแถวอยู่
ตัดไปเลยมัน
ถามอีนะ อีผู้อยู่คือเด้อ บอกเขาว่ากิน เอากินหลาย
ตาไม่ได้อยู่หมอไม่ได้ลูกเอ้ย
มันไม่อยู่พูดนะ
เอากินตอนหนึ่งก่อนนะ
โอ้โห โลด
ได้ข้าวเชื่อกระซ่ามันยาก
คันมีเฮ็ดอย่างนั้นก็เหมือนไออุ่นนี่
มือแล้วมันก็มือเจ้าแล้ว
เฮ็ดอันนั้นไม่ได้
น้อยทอด
ไออุ่นกับไออุ่นโพดดอก
โต เริ่มได้หลายแล้วทุกคน พูดละแสนกะ
พอกิน
พอกินอยู่
พอ
<laughs> พอกินอยู่ได้
มีหลายไปเลิกพอกินอยู่ พูดละแสน
ทบขึ้นกันนี่เนี่ยมันน้อย ทบขึ้นอันเก่านี่มันน้อย แต่ก่อนนั้น ตอนนี้มันหลาย หลาย มันนั้นมันหลายอะ
พูดละแสนกีบ
เอาซี้นหมูนี่กับซี้นโง่นะ ซี้นหมูนี่ได้หลายกว่า
โอ้ วัดเพิ่นเอาทุกคนเลย
ของพูดนะ
เอาพูดนั้นบ่เฮ้ย โอ้ ไปเคยไปฮอดพีอีล่ะ
เอาน้ำตาลไม่เอา
เอาเพื่อเอามันทุกคนเลย
เลยไม่ต้องช่างมัน มัน
มัน
เลอะนะจริง คู่หนึ่ง
โอ้ เครื่องถุงยางอะดิ ได้หลายบ่ โอ้ ได้เครื่องคู่ทุกคน ถือว่าคุ้มค่าอยู่เลย
ซี้นโง่ละ
ทั้งกระดูกทั้งกระเดี่ยวแสนหนึ่งนั่น ทั้งหนัง ไป เดี๋ยวมื้อหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก็มัน เงินเจอพุ่นเด้อ ถือเลขพุ่นเด้อเงินนะ ถือเลขยังเอาเด้อเงินนะเด้อ มื้อแลง
นั่น จะได้พาเรื่องเงินเด้อเขาเอาหมูเด้อ
ตอนนี้กาชนซอนกาถือว่าเอาซี้นหมูเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน รอบนี้ก็ถือว่าได้หลายได้พูดนึงนะทุกคน ทั้งกระดูกทั้งหนังทั้งเพลอ เป็นเงินลาวนะแสนหนึ่งทุกคน เป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ 100 กว่าทุกคน 180 180 190 ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเงินไทยมื้อขึ้นมื้อลงเนาะทุกคน นี่ ได้เคิ่งคุน้อยนึงทุกคน นี่ เดี๋ยวสิได้ขึ้นไปหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก็มานี่นะ เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ไปแล้วก็สิได้ไปหาดำนาทุกคน เจ็บผีก็พอเจ็บนะ เป็นฝีตลอดทุกคนโซนนะ เลือดไม่ดีเลยเป็นฝีตลอด ขึ้นมาฮอดเฮือนแล้วทุกคน เดี๋ยวมาเทาะซี้นก่อน ป้า รอบนี้ถือว่าได้หลายอยู่เด้อทุกคนเอ้ย รอบก่อนนี่สิได้น้อยเลยนี่ 100,000 ทุกคน ก็พออยู่พอกินอยู่ ลื่นซื้ออยู่ในเมืองทุกคนนะ ซื้ออยู่ในเมืองนะ ซี้นน่ะบีแซ่บทุกคน สาวสอนซื้อมารอบก่อนนี่บีแซ่บ แถมได้แต่ซี้นไม่มีกระดูก มาลาบแล้วก็มาลาอยู่เนาะ คือได้ซี้นสดๆ ร้อนๆ นี่นะทุกคน มา เดี๋ยวเทาะก่อน อันนี้นะปิ้งแต่ละแซ่บเนาะทุกคน
หนังเลยแบบนี้นะ นี่ ซี้นหมูทุกคน
100,000 ก็คุ้มค่าอยู่ได้เนาะ
หลายอยู่ได้
หลายอยู่ได้รอบนี้
ตับก็มีสองอันรอบนี้นะ
รอบก่อนนี่สิน้อย
รอบก่อนนี่อันนั้นมันมีเลยทุกคนเลย เขาลืมปั่นเฮ้ย
รอบนี้ถือว่าได้หลาย ได้คุ้มค่า 100,000 ส่ำนี้ถือว่าได้หลายทุกคน สอนซื้ออยู่ในเมืองก่อนได้แต่ซี้นตอนหนึ่ง แถมมาลาบก็บีแซ่บ เอ๊ะ เลิกกิน
เป็นลาบเหรอ
ลาบอ๋อ เดี๋ยวซอย เดี๋ยวสิได้ลาบทุกคน หนังมันปิ้งแฮมกินกับตำหุ่งนะแซ่บ
เจ้ากินแต่เพลงหนังมันนะ ลาบซี้นหมูคือเก่า
หมูนี่มีแต่เฮ็ดลาบไปเลย รอบนี้ถือว่าได้หลายเลย
กินบ้างมาเพกะ
บ่ได้ เคยกินมาเพหมู กินอาหารลงหน้าในจักมือ
เออ แล้วหน้าแล้วอันนี้
สลอง สลองหน้าแล้วกินซี้นหมู แล้วมื้อนี้แหละคันดำ แล้วตะกร้า
เป็นก็ได้ดับ
เฮ็ดลาบเนาะ หลายๆ อยู่เด้ อย่าปิ้งหนังมันนะ แซ่บเด้ เอาใส่นี่เด้อ เดี๋ยวซอยซอยวาดก่อนทุกคนนะ ซอยซอยเดียวยังแล้วไว้ได้กินนี่ไว้นะ เดี๋ยวมาซอยซอยอันเดียวก่อนทุกคนนะ ซอยซอยวาดไม่ได้กินได้ไว้นะ การฟ้าสิไปดำนา ซอยแต่ซี้นมัน ลาบ ลาบซี้นหมู มีดใหญ่กว่าย่าน
เดี๋ยวถ่ายเพื่อว่าเพื่อที่มูลพูดเลยเป็นมาให้ผมเมื่อดำหน้า
งาโทรมาเมื่อดำหน้า
แล้วตะกร้าพูดแล้วเหรอ แล้วตะกร้าเนี่ย
ซอยตรงบาง
ดอกไม้ที่เจ้าเลย
มีดบ่เข้าเลย ได้ตับสองอันแบบนี้
เยอะ เอ็นมันนะ เฮา
ลาบเอาแต่ซี้นมันเนาะ
หนังมันจ่งไว้อันนั้น ตอนเที่ยง
ปิ้งกับตำบักหุ่งแซ่บเด้
หนังบ่
หนังอยู่ได้ ไส้มันแซ่บ ลอกท้องมันเนาะ อันนี้แซ่บ เนื้อมัน
พุง
พอบ่ พอละ เดี๋ยวไปปรุงเครื่องเนาะ ปรุงเครื่องโคก็เอามาลาบ
พอบ่
ซอยแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวมาปรุงเครื่อง สิได้โคก็มีนะ โคให้มันสุกแล้วก็เอามาลาบ ปรุงทำไหม
ถ้าปรุงนะ
เทาะสมอเกลือ ใส่ส่ำนี้บ่ ใส่รอบเดียวพอเลยเนาะ เทาะเนาะ มันก็หลายนึง เหลือแต่กระดูกกับหนังมันบ่ พอบ่เฮ้ย จำนี้ กระล่น ใส่รอบเดียวแล้วก็พอเลย กระล่น
ใส่น้ำมีบ่
ใส่น้ำหน่อยนึง ยันไฟไหม้หม้อ ค้างขึ้นในบัดนี้ค่ะ ใส่เกลือแป้งนัวยังเอาไปโค่ทุกคนเลย ไปแล้ว วันนี้ก็เอาไปโค่ ก็หลายอีหลี กินหมดอยู่บ่ลาบนี่นะ
หมด โค่ เพลงอีก
โค่จ้ำแจ่วสิแต่ละแซ่บเนาะ เดี๋ยวค่ะ ใส่เกลือแป้งนัวเรียบร้อย ก็เดี๋ยวมาค้างขึ้นก่อน นี่ เดี๋ยววันนี้ก็ถ้ามันสุกทุกคน โค่ก็หลาย รอบนี้มันได้หลายทุกคน กินได้เต็มหม้อ ໂຄມັນສຸກແລ້ວກໍອອກມາໃຫ້ມັນເຢັນ ແລ້ວກໍປຸງເຄື່ອງມັນ ຊອຍເກືອ ແປ້ງນົວ ເຂົ້າໄມ້ເຊີ ເບີຜັກ. ດຽວຈັກໜ້ອຍຖ້າມັນສຸກກ່ອນ ກະຖືວ່າສຸກລະ ໂຄຊີ້ນໝູກໍທຸກຄົນ ຟົດແຫ້ງອີ່ຫຼີນະ. ດຽວປຸງກ່ອນມີນະ ປຸງປະໄວ້ໃຫ້ມັນເຢັນ ແລ້ວກໍດຽວຫາຊອຍເບີຜັກ ຍັງປຸງເຄື່ອງທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ ຊີ້ນສົດໆຮ້ອນໆ ດຽວຊິໄດ້ປຸງກ່ອນ. ວ້າວ ອອກເດີ ອອກເດີ ອອກເດີຈ້າ. ອ່ະ ຖ້າມັນເຢັນ ຊິເລີເບີຜັກນະ ຊອຍ ປຸງອອກມາກໍຖ້າໃຫ້ມັນເຢັນທຸກຄົນ. ທຳມະວາດໄປກະຊອຍເບີຜັກຖ້າ ເຢັນກໍປຸງເຄື່ອງບາດດຽວເລີຍເນາະ. ຜັກໂບຫອມ ມີນ້ອຍກໍດີກວ່າໄມ່ມີນະจ๊ະທຸກຄົນ. ຈະເນັ້ນເງິນສູງນະ ມັນຈະດອນ. ຜັກໂບຫົວຫອມຈ້າ. ມື້ນີ້ກໍສະບາຍໄປໜຶ່ງມື້ ໄມ່ໄດ້ໄປຫາກິນທຸກຄົນເອີຍ. ຢ້ານຊ່ວຍມືເຈົ້າຂອງແຫຼະ. ຊ່ວຍຈະແລ້ວລະ ຈັກໜ້ອຍກໍປຸງເຄື່ອງນີ້ ແລ້ວບໍ່ ມາປຸງເຄື່ອງບາດນີ້.
ເອົາຜັກ
ຊື້ແຕ່ຜັກໂບ ຜັກໂບຫົວຫອມ ແລ້ວກໍເຂົ້າໄມ້ເຂົ້າໂຄທຸກຄົນ. ເກືອແປ້ງນົວໃສ່ແລ້ວຕອນຂົ້ວ.
ຊື້ໝົດບໍ່?
ຊື້ໝົດເດ້ ຊື້ໄປເພື່ອຫຼາຍກໍໄດ້.
ຊື້ມັນຫອມ.
ມັນກ່ຽວເດ້ ຊື້ຫຼາຍກະ. ລາບຊີ້ນໝູ ຊີ້ນໝູແບບນີ້ນະ ແຊບກວ່າຊີ້ນໝູໃນຕະຫຼາດອີກທຸກຄົນ.
ແຊບບໍ່? ມັນສົດເດ້.
ແຊບໝົດແລ້ວ ເຜັດເທົ່າໃດມາຄິດເລີຍນະ. ເອົາລົ້ນ ມະນາວນະປາດຈ້ະ. ນີ້ຈ້ະ ມະນາວໜ່ວຍນ້ອຍ.
ໜ່ວຍໃຫຍ່ມີບໍ່?
ມະນາວມາເຊີນໝົດລະ.
ໝົດລະ.
ນີ້ກໍຊື້ມາແຕ່ຮ້ານພຸ້ນ.
ນີ້ເນົ່າລະນີ້.
ຍັງ ມະນາວທຳມະດາຫັ້ນເດ້.
ກູມັນມີນ້ຳ ມັນມີບໍ່ດີ.
ໜ່ວຍລະພັນ ມັນໜ່ວຍນ້ອຍ. ມີຢູ່. ໃສ່ມະນາວໜ້ອຍໜຶ່ງ ພໍດີມັນສົ້ມໆ. ຂະຫຼົ່ນເຖາະ ກະເພີງນັ້ນມັນເນົ່າກໍໄມ່ຕ້ອງໃສ່ຈ້ະ. ແລ້ວສົ້ມນັ້ນກະ
หอมโพด
ขลุ่นเยอะเนาะ บงใหญ่ คือได้บงน้อย ปาดโต บนอันนั้นหอมโพด ซิม ซิม เดี๋ยวตักแกงกินข้าวก่อน คนสาย จังนั้นก็ไปดำนาอีก แซ่บบ่
คักๆ
แซ่บอยู่ เดี๋ยวตักแกงกินข้าวกันทุกคน ตักลาบ ตักก้อย
พอละ
ซิมก่อนตอนนึง ขออนุญาตเอามือ แซ่บทุกคน แล้ว
ตักลาบก่อนทุกคนเลย ตักหมดเลย
จงไว้หั่น พอเยอะก็กิน เฮาก็ตักเอาพอแต่ได้กินหั่น คิดดีไม่ปิดขึ้นมา เอาไว้กินกับยอดนี่เผ็ด ไป เดี๋ยวเอาไปกินบัดนี้ มา มาทุกคน ของอยู่ของกินเรียบร้อย ลาบซี้นหมูทุกคน มื้อนี้นะ ผักกับแกล้มก็มีผักบัวละพาทุกคน เวียนผักบัวละพาทุกคน ผักกำพู อุ้ย ว้าวกะ พิดๆ ทื่อๆ ใส่ยิงเข้าแล้วบ่เลิศดอก มาเด้อ ข้าวเช้านั้นมาสอด อาหารเกิดแต่เช้ามื้อนี้ทุกคนนะ เนี่ย กินๆ ครับบ่
ครับ
กินแล้วลงไปดำนา จะได้มีแฮงดำนา กินอาหาร ดำนาไว้ ยั่วๆ เลยทุกคน ข้าวคำใหญ่เลย